ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไป 7-11 เนี่ยของที่หายากเนี่ยหนีไม่พ้นไอ้ตัวนี้นะ ขนมโอเดนย่า คือมีกระแสไงช่วงนี้ครับเกี่ยวกับการ์ดสะสมนะ Dragon Ball Z ครับ แล้วก็มีนักสะสม เขาก็สะสมกันอ่ะมันมีการ์ดหายากด้วยไง มันจะมีเพียงแค่150ใบ อันนี้ผมก็ได้มาแค่4ซองนะครับ คือไม่รู้กระแสอ่ะผมไม่ใช่เป็นนักสะสมอ่ะนะแต่ผมก็เกิดทันในยุค 90 นั่นแหละ แต่ผมไม่เคยสะสมเลยนี่ก็เลยลองไปหาดูก็ได้มาแค่นี้ครับ มันจะมีการ์ดอย่างเงี้ย นะติดที่หลัง ขนมอย่างเงี้ยครับ การ์ดเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับ นี่ฮะมันจะเขียนไว้ตรงนี้ การ์ดดราก้อนบอลมี147แบบ ธรรมดามี94แบบการ์ดแบบพิเศษมี35แบบแล้วก็การ์ดแบบพิเศษปั๊มทอง17แบบ แล้วก็มีอีกหนึ่งแบบที่เป็นการ์ดที่ หายากระดับพิเศษเลยนะครับที่เรียกว่า SSR นะครับ Super Special Rare นะ มีช่วงหนึ่งอ่ะช่วงแรกๆที่สะสมกันอ่ะ ราคาพุ่งไป 100,000 บาทเลยนะแต่ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะ ประมาณหลักหมื่นแต่ก็ถือว่ายังราคาแพงอยู่เหมือนกัน มันเป็นความนิยมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแกะดูนะแม้จะได้4ซองก็ตามก็ขอลุ้นหน่อย จะได้กับเขาบ้างไหมนะเดี๋ยวลองลุ้นดูครับ เดี๋ยวมาลุ้นอันนี้กัน ว่าจะได้การ์ดอะไรครับ ได้ตัวนี้มาผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเนี่ย นี่น่าจะเป็นการ์ดธรรมดานะไอ้ตัวเนี้ย มังกรแล้วก็อันนี้ คือ1ซองมี2ใบครับ1ซองมี2ใบนะอันนี้ซองที่1นะครับได้นี้ มันเรียกว่าการ์ดอะไรเนี่ย <laughs> ทีนี้ก็ อีกซองหนึ่งครับ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดธรรมดา อันนี้นะ น่าจะเป็นการ์ดธรรมดานะเพราะว่ามันไม่เงาเหมือนอันนี้อันนี้มันจะเงาเงาหน่อย จะเงาเงาหน่อยนะครับ ต่อไปครับซองนี้ครับ นี่น่าจะเป็นการ์ดธรรมดามันไม่เงาไง มันไม่เงา นี่นะ ได้อันนี้มา อีกซองหนึ่งครับซองสุดท้าย ปึ๊บ ก็ได้แบบธรรมดามา นี่ครับ ได้มาหมดทั้งหมดนี้ก็8ใบนะครับได้ทั้งหมดนี้8ใบเพราะว่าซื้อมาแค่4ซองนะฮะ ก็ตามนี้ครับเขาสะสมกันอยู่นะ เห็นขายในกลุ่มด้วยนะ นี่ครับมีกลุ่มนี้นะที่ผมอยู่ข้างในนี้นะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย มีประกาศขายด้วยขนมโอเดนย่าห่อละ5 บาทรับ2ลังครับค่าส่งคิดตามจริง นี่เขาจะมาประกาศหาการ์ด ใบต่างๆก็จะมีการเสนอราคาอย่างนี้นะครับสามารถมาในกลุ่มนี้ได้นะ นี่ การ์ด R เขาก็จะมาโพสต์ขายกันนะครับใบละ200อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ความหายากครับ ใบหายากสุดตัว SSR นะ ลองไปเข้ากลุ่มดูได้ครับเนี่ยตลาดซื้อขายการ์ดโอเดนย่าดราก้อนบอลแห่งประเทศไทยนะนี่ กลุ่มนี้อีกนะนี่กลุ่มสะสมการ์ดดราก้อนบอลคำคำกาก้าโอเดนย่า เนี่ยผมอยู่2กลุ่มนี้แหละเขาก็จะประกาศขายกัน เนี่ยขายใบละ10 บาทเองนะเนี่ยไอ้การ์ดธรรมดาเนี่ย แบบเนี้ยใบละ10 บาท แล้วแต่ความพอใจครับ ปล่อยไว้นานๆมันก็อาจจะแพงขึ้นนะ บางคนเขามาขายเยอะเนี่ยทั้งหมด400อย่างเงี้ยลองดูกันได้นะครับ สรุปนะครับผมไปหาข้อมูลแล้วนะครับไอ้ตัวนี้ที่ผมได้เนี่ยก็คือเรียกว่า R นะครับแบบ R แบบแรนะฮะถ้าเกิดว่าแปลเป็นภาษาไทยก็คือแบบหายาก หายากแบบธรรมดานะครับไม่ได้หายากพิเศษนะ นี่ฮะ จากโคโคริครับ มี normal normal ก็คือแบบเนี้ย ไม่มีความมันเงาอะไรเลยนะเป็นแบบการ์ดแบบด้านๆธรรมดานะฮะแบบ normal แล้วก็อันนี้เป็นแบบ rare แบบ rare คือจะแบบมีเงาๆหน่อยเห็นไหมฮะแต่ตัวปั๊มเนี่ยจะเป็นสีดำ นี่ครับ ตัวปั๊มจะเป็นสีดำ นะถ้าเกิดว่าเป็น SR อันนี้ผมก็ไม่ได้นะไม่มีตัวอย่างก็จะเงาๆแบบนี้แหละแต่ตัวปั๊มเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นสีทองก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วน SR นะครับก็คือแบบนี้ให้ดูนะ มีประกาศขายด้วยนี่คือแบบ SR ครับถ้าเกิดว่าดูชัดๆนะ เห็นไหมครับตัวหนังสือจะเป็นสีทองอันนี้อยู่ในกลุ่มนะ เขาโพสต์ในกลุ่มเขาขายนะครับราคาเป็นพันเลยนะเนี่ย นี่ครับราคาหลักพันนี่ SR เห็นไหมปั๊มจะสีทองแต่ของผมที่ได้มาเนี่ยเป็น R ธรรมดา ปั๊มสีดำจะแตกต่างกันนะฮะทีนี้เรามาดู SSR บ้างนะครับนี่คือหายากที่สุดมีทั้งหมด150ใบที่เขาทำออกมานะมีแค่แบบเดียวนะมีแค่แบบเดียว โอ้นี่ SR 3ใบ มี อันนี้น่าจะเป็น SR เนาะ นี่น่าจะเป็น SR เพราะว่าสีทอง อ๋อขายรวมนี่ 4,000 เลยนะเนี่ย นี่ผมหา SSR ให้ก่อนนะ อันนี้ SR เหมือนกันนี่อีกแบบหนึ่ง ปั๊มทอง นี่ครับที่ หายากที่สุดนะคือนี้เรียกว่าการ์ด SSR นะครับแปลว่า Super Special Rare มีอยู่แบบเดียวนะคือแบบนี้แต่ผลิตทั้งหมดก็คือ150ใบเท่านั้น เขาก็เลยหาอันนี้กันตอนนี้ราคาเป็นหมื่นนะ ประมูลกันครั้งแรกก็เป็นแสนเลยนี่นะครับนี่คือแบบนี้นะ SSR Super Special Rare นะใครได้ก็เก็บสะสมไว้นะครับราคาแพงนะ ทีนี้เดี๋ยวมาชิมขนมบ้างครับ ให้ความสนใจขนมกันบ้างครับ โคโคริ โอเดนย่าก็จะเป็นแบบนี้ฮะนี่ อร่อยนะ อร่อย